สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอด Ammy สูตรของอาจารย์ได้ 572 ทุกท่าน 572 อาจารย์บอกเพิ่มเติมมาบอกว่าไม่ปักหลักนะครับ ตามนี้ทุกท่านเด่นบนเลขเด่น 3 ตัว มาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาวินระหว่าง 5 7 แล้วก็ 2 ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดเกษตรนาย่า หนุ่มราชเทวี งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 7 7 เข้าตำแหน่งหลัก 10 นะครับหวยออก 478 งวดก่อนก็เข้า 7 ทุกท่าน แต่ว่างวดนั้น 7 ไปอยู่หลักร้อยนะครับ งวดที่ออก 782 สองงวดหลังสุดประมาณนี้ทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16 กันยายน 2566 สูตรของอาจารย์ได้ 456 ทุกท่าน 456 ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอเอานะครับ มาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาวิน มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี งวดประจำที่ 16 กย 66 นะครับ เลขติด 3 ตัวบน อีกข้อมูลหนึ่งของ อาจารย์เกษตรนาย่านะครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูลบนแล้วก็ล่างทุกท่าน งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาจริงนะครับ แต่ว่าผมลงให้ไม่ทัน จะเห็นว่าข้อมูลล่างของอาจารย์นั้นเลขเด่นก็เข้านะครับ มีเลข 1 เลขชุดก็มี 19 ในส่วนข้อมูล 2 ตัวบนอยู่ตรงนี้ครับ เลขเด่นของอาจารย์ก็มีเลข 7 ที่เข้า เลขชุดก็มี 78 นะครับ งวดก่อนประมาณนี้งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ในส่วนด้านบนครับ อาจารย์บอกว่าเน้น 6 กับ 7 รอง 3 ทุกท่าน เน้น 6 กับ 7 รอง 3 ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์ก็มี 6 7 6 2 6 9 7 2 7 9 3 6 3 9 3 2 แล้วก็ 29 นะครับ ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างครับ อาจารย์ให้เด่นล่างมาที่ 5 กับ 4 เลขชุดของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยนะครับ 2 5 2 4 6 5 6 4 7 5 7 4 9 5 แล้วก็ 94 อาจารย์เกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี แคปหน้าจอไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ครับทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางบนมาตัวครับ รูปแบบนี้งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ผมไปเจอมาก็นำมาฝากทุกท่านเผื่อชอบ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้ 3 กับ 8 8 มาครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้ 6 กับ 9 6 กับ 9 ชอบก็รับไปพิจารณาดู ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์ บนมาตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบบนต่อเนื่องทุกท่าน รูปแบบนี้งวดที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน ไปแอบเห็นงวดเก่าของอาจารย์เข้าก็เลยนำงวดใหม่มาแบ่งปันนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 874 ทุกท่าน งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างตรงนี้ เลขชุด 3 ตัวอยู่ตรงนี้ครับ ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัว แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านทุกท่าน นำมาแบ่งปันกันชมเนาะ อีกรูปแบบหนึ่งครับคล้ายๆกัน ใบนี้เลขมาครบบน งวดที่ผ่านมาจะอยู่ด้านบนนะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นได้ 478 อยู่ตรงนี้ งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่านหลักร้อยก็มีเลข 4 กับเลข 1 เลขชุดก็ตามนั้นนะครับ ตามนี้ทุกท่าน ต่อมาครับ ก็จะเป็นแนวทางสอนบนเดินดีของแอดกรมเกตนุช สูตรของอาจารย์ได้ 0123 ทุกท่าน 0123 งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ มี 4 หลุดไปหลักร้อย ใบนี้จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเดินดีปี 66 แนวทางของแอดคิง สูตรของอาจารย์ได้ 6 7 8 9 ทุกท่าน 6 7 8 9 งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนสูตร 2 ปี 66 แนวทางของหนุ่มขอนแก่นงวดที่ผ่านมาลงให้อยู่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับมี 7 กับ 8 เข้า 10 แล้วก็เข้าหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 5 6 7 8 ทุกท่าน 5 6 7 8 ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนมาตัวของน้าอ้วน ใครรอข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไวครับ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์นั้นมีเลข 7 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 6 7 3 ทุกท่าน 6 7 3 อยู่ด้านล่างสุด 16/9 2566 ครับ คู่โต๊ดบนมาตัวน้าอ้วน เอาคู่โต๊ดของอาจารย์ไปแล้วก็เอาข้อมูล เลขชุดของอาจารย์ไปด้วยชุดเต็มคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลชุด 2 ตัวที่อาจารย์ติดดาวมาให้มี 6 5 6 4 7 6 แล้วก็ 7 5 3 ตัวอยู่ด้านล่าง ชุดเน้นของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 3 ตัวได้ 7 6 5 ชุดเดียว 2 ตัวก็มี 6 5 7 5 7 6 แล้วก็ 7 9 ชุดตัดเน้นๆ ต่อมาครับแนวทางของแอดน้ำนองมนุษย์ล่าฝันล่าง 4 ชุดหวังผล อาจารย์ให้เด่นมาที่ 4746 ตัวรอง 7464 ต่อมาครับแนวทางของแอดสุยทุกท่านข้อมูลชุด 2 ตัว 6 ชุดของอาจารย์ งวดก่อนเข้าอยู่นะครับมี 78 เข้าตรงๆเลยทุกท่านไปบน หวยออก 478 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/9 2566 ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 1 2 1 3 1 7 2 3 2 7 แล้วก็ 37 ทุกท่าน เก่งได้หมดทั้งบนทั้งล่างครับ แนวทางของแอดสุย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุยพรัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลของอาจารย์มี 91 ทุกท่านลงไปล่างตรงๆนะครับ หวยออก 47891 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา 16 กย 66 ข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์จะอยู่ด้านบนครับ ให้มา 8 ชุดด้วยกัน แถวบนก็ตามนั้นเลยทุกท่านแคปหน้าจอเอาเนาะ แถวล่างก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลเลขชุด2ตัว เลขชุด2ตัวของอาจารย์ให้มา4ชุดนะครับ 8090 8696 แนวทางของแอดดุยพรัน ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดทะเลใจ งวดที่ผ่านมาวิ่งรูดของอาจารย์มีเลข7ที่เข้านะครับไปบนทุกท่าน เลขชุดของอาจารย์ก็มี87นะครับไปบนทุกท่านเข้าเป็นตัวกลับ ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียว งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน 16/9 2566 อาจารย์บอกว่าวิ่งรูด7กับ9ทุกท่าน วิ่งรูด7กับ9เลขชุดของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับตามที่เห็นเลย2ตัวอยู่ฝั่งทางซ้ายทุกท่านอยู่ฝั่งทางซ้าย มี 70 90 79 89 75 81 85 3ตัวอยู่ฝั่งทางขวาครับ4ชุด 970 870 875 975แนวทางของแอดทะเลใจ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง2ตัวล่างของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี19เข้าตัวกลับนะครับ งวดก่อนนั้นมี67ตรงตรง งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 16/9 2566 ตามที่เห็นเลยทุกท่านแคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นกันเอาข้อมูล2ตัวล่างของอาจารย์ไปแล้ว ก็เอาข้อมูล2ตัวบนชุดเต็มของอาจารย์ไปด้วย สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ5678กับ90123แนวทางของแอดดังเม็ดทราย ใบนี้เป็นข้อมูลโต๊ะเต็งรอสนบนของหลวงปู่ชัย อาจารย์มีแนวทางมาให้โดยรวมก็ประมาณ12ชุดนะครับทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดชนกกมล งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์นั้น มี87ทุกท่านซึ่งมาเป็น2ตัวบนนะครับหวยออก4 478ทุกท่าน478ประมาณนี้นะครับงวดก่อนงวดใหม่จะอยู่ในส่วนตรงนี้16 กย.
2566 เลขในตารางด้านบนของอาจารย์มี 5 กับ 6 5 กับ 6 อาจารย์บอกเพิ่มเติมบอกว่า 6 กลับหัวเป็น 9 ได้ ตรงกลางครับได้ 724 ข้างล่างได้ 8 ตัวเดียว จัดไปครับเลขตารางของแอดชนกกมล 56 724 8 มาต่อกันที่แนวทางเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลข 2 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 4 7 8 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16 กย 2566 สูตรของอาจารย์ได้เลข 3 ทุกท่านได้เลข 3 เลขไม่น่ามาบนงวดประจำวันที่ 16 กย 66 สูตรของอาจารย์ได้เลข 3 ครับ แนวทางของแอดชนะพล ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ